ใช่สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยได้ซื้อบริษัท World Company ในเมืองเซาไซซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> คราวนี้แหละด็อกเตอร์แฝงตัวเข้ามาอยู่ในเมืองของบันนี่และชายเกิลคราวนี้แหละโอ้เดี๋ยวขอไปดูวิวเทือกเขาก่อน แม่น้ำล้อมรอบ เมืองนี้เหมาะจะเป็นศูนย์กลางในการครองโลกของด็อกเตอร์นั่นเอง ว่าแต่วันนี้เราผลิตอะไรออกมาบ้างนะ นึกออกแล้ว เราได้ทำการทดลองอย่างหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าหมาปีศาจ เข้ามาเจ้าหมาปีศาจ หันหน้าไป มันจะคล้ายๆ cartoon dog สักหน่อย แต่ว่าเจ้าตัวนี้แหละ มันมีพลังมหาศาลอย่างมาก แบ่งออกเป็นขั้นๆเป็นเลเวล ถ้าเกิดว่ามันเลเวล100เนี่ยจะมีพลัง ล้อมรอบอย่างกับซุปเปอร์ไซย่าในเรื่องดราก้อนบอลเลยทีเดียวคราวนี้แหละข้าจะส่งตัวเนี่ยเข้าไปจัดการครองเมืองเซาไซซิตี้นั่นเอง ดูสิว่าเจ้าบันนี่กับชายเกิลจะมาขัดขวางแผนของด็อกเตอร์ผู้อันปราดเปรื่องชาญฉลาดอย่างข้าได้หรือเปล่า <laughs> ไปเลยเจ้าหมาดำมาไปจัดการบันนี่กับชายเกิลกันเลย ขอเบรกก่อน โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยแผนของด็อกเตอร์เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะทำการส่งเหยื่อล่อออกไป <laughs> แล้วคราวนี้จะมาดูกันว่าบ้านบันนี่กับชายเขาเนี่ยอยู่หลังไหนเราจะได้รู้ เราจะได้ส่งตัวเจ้าหมาปีศาจออกไปจัดการบันนี่กับชายเกิลก่อน แผนครองเมืองของด็อกเตอร์เนี่ยจะได้ผ่านไปอย่างทะลุปลุกโปร่งแบบชิวๆเลย <laughs> ว่าแต่งงกันละสิว่าจะทำยังไงนี่เลยด็อกเตอร์จะขึ้นรถไอติมคันนี้แล้วก็จะประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่าในเมืองนี้เนี่ยกำลังจะมีสัตว์ประหลาดอาละวาดดูซิว่าคนไหนเนี่ยจะเป็นเดือดเป็นร้อนบ้าง <laughs> โอเคขึ้นรถสตาร์ทเลย โว้ดูสิปืนยิงลูกเทนนิสใหม่ของบันนี่ย่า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 
โอ้โห โอ้ยบันนี่เธอทำทีวีฉันตกซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกพังอีกแล้วเหรอเนี่ย
ทีวีเหรอ อุ้ยซื้อใหม่ก็ได้ชายเกิลเธอมีตังทำอะไรก็ได้คนมีตังทำอะไรก็ได้มีสตังค์เนี่ยมันช่างดีเหลือเกินอย่า
อุ้ย โอ้โหมีสตางค์มันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าทีวีเนี้ยมันจะพังหลายรอบขนาดนี้ไม่ได้นะบันนี่
งั้นก็ตีให้พังไปเลย
โอ้โหฉันยังไม่ทันได้ดูเลยพังอีกแล้วเนี่ย
เหรอโอเคไม่เป็นไรงั้นก็นี่เลยชายเกิลต้องเจออันนี้เครื่องเปลี่ยนมวลสารทีวี
อืม เฮ้ยยังกับของโดเรมอนเลยอะเธอจะเปลี่ยน่
นี เอาออกไปเลยเปลี่ยนมวลสารทีวีเป็นอะไรดีเนาะโอเคชายเกิลฉันจะทำการแลกเปลี่ยนทีวีเธอกับกังหันลม
เออ เออ บันนี่
นี่
เฮ้ยบันนี่มันใหญ่ไปนะ
แทนทีวีเธอได้ไหม
ไม่ได้อย่างนี้มันไม่ได้
โอ้โห ไม่ได้เหรอเปลี่ยนทีวีเธอเป็นนี่ละกันอ่างอาบน้ำทะเด
มันควรอยู่ในห้องน้ำนะบันนี่มันไม่ควรอยู่ตรงนี
ไม่ควรอยู่ตรง้นี้เหรอแล้วอะไรควรอยู่ตรงนี้ชายเกิลคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
อุ้ยในเมื่อเธอเปลี่ยนมวลสารได้ใช่ไหมเธอก็เอาทีวีใหม่มาให้ฉันก็ได้แล้ว
โอ้โหมันง่ายเกินไปไหมอะชายเกิลถ้าจะเอาทีวีเนี่ยงั้นเอาทีวีสำเร็จรูปไปนี่แน่
อ่า โอ้
อันนี้ได้เปล่าวางไว้บนตู้นี้
โอ้มันก็ดีอยู่หรอกนะ
มันวางไม่ได้มันไม่ฟิตชายเกิลวาย
ว้าย <laughs>
ชายเกิลช่วยด้วยโดนทีวีทับ
ฉันชุบชีวิตแป๊บนี่นี่นี่ตื่นแล้ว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 ตื่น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 
โอ้ชายเกิลชายเกิลใจเย็นใจเย็นโอ้อย่างนี้ฉันไม่น่าตื่นนะชายเกิลนะ
โอ้ย
ตื่นเองก็ได้โอ้โหให้ตายเถอะชายเกิลทำไมรุนแรงจังเลยอ่ะอันนี้มันไม่เหมาะกับตรงเนี้ย
บ้านฉันใช่ไหม
ใช่ฉันว่าบ้านเธออ่ะทีวีนี้ก็พอแล้วโอเค ใหม่กว่าเดิมแต่ดูเก่าเอ๊ะยังไง
<laughs>
ทีวีใหม่แต่ทำไมดูเก่า
เหมือนย้อนกลับไปยุคไหนเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิทีวีใหม่ทำไมดูเก่าจังเลยชายเกิลโอ้นี่ทีวีเก่านี่นะภาพขาวดำแน่เลยเวลาเปิดดูแต่ปกติชายเกิลเธอก็ไม่เปิดดูเท่าไหร่นะ
เออจริงฉันก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอกแต่มีไว้ให้เหมือนเดิมนี่แหละดีแหละ
อ๋อโอเค
โอเคสบายใจแล้ว
เอ๊ะเสียงใครประกาศนะเอ๊ะฟังดีๆสิชายเกิล
อุ๊ย แนบหูแนบหูหน่อย
ประกาศครับประกาศขณะนี้เกิดเหตุสัตว์ประหลาดเจ้าหมาดำออกอาละวาดขอให้ทุกคนที่มีความพร้อมในการกำจัดหมาดำเนี่ยออกมาช่วยหมู่บ้านด้วยนะครับประกาศประกาศโดยเฉพาะบันนี่และชายเกิลเฮ้ยเผลอหลุดปากไปไปก่อนดีกว่า เฮ้ยชายเกิลเขาพูดถึงบันนี่กับชายเกิลด้วยนะเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยรถคันนั้นเนี่ยต้องตามไปดูสักหน่อยแล้วเฮ้ยหายไปแล้ว
ไม่ใช่ เฮ้ยสายไปไวจังอะ
โอ้โหได้ยังไงเนี่ยโอ้โหให้ตายเดี๋ยวชายเกิลเดี๋ยวฉันไปเอารถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องตามนะชายเกิลอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
โอเคโอเคบันนี่
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง
เธอเปิดโรงรถเอารถออกมาเลยต้องตามไป้ดูแล้ว
ได โอ้โหให้ตายเถอะพูดถึงบันนี่ชายเกิลขนาดนี้เนี่ยไม่ได้การละอย่างนี้ต้องจัดการตามไปหาแหล่งต้นตอที่มาสักทีแป๊บแป๊บแป๊บฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าจอดรถอย่าจอดรถขวางโรงรถขึ้นมา
โอเคฉันว่าเขายังไปได้ไม่ไกลหรอกบันนี่
ชายเกิลว่าแต่เธอลงรถมาดูก่อนนี่ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้ซ่อมรถด้วย
ทำไมบันนี่
ที่นั่งของฉันเนี่ยมันทะลุถึงพื้นตลอดเลยขับไปทีไรนะแสบตลอดเลยนะเนี่ยดูสิโอ้มัน
<laughs>
กับถนนเธอคิดว่าฉันจะทนมันได้ถึงนานแค่ไหนเนี่ย
ฉันว่าก้นเธอต้องด้านแน่ๆเลยอะบันนี่
โอ้มันด้านไปนานแล้วชายเกิลดูสิ
<laughs>
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วให้รถไปซ่อม
โอ้ยเดี๋ยวฉันซ่อมแบบพิเศษให้เธอเลยยกสูงอะ
อาจจะก่อนพูดอย่าพูดเยอะเลยชายเกิลขึ้นมาก่อนเราต้องหาตัวการให้เจอนะว่าไอ้เจ้ารถคันเมื่อกี้ที่ประกาศบอกว่าบันนี่กับชายเกิลเดี๋ยวโดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยฉันไม่โอเคเลยชายเกิลเธอโอเคไหม
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่โอเคเลยพูดถึงชื่อเราออกสื่อเลยอะ
ใช่พูดออกสื่อดูได้ยังไงนี่ว่าเราอยู่ตรงนี้นี่
แล้วมาพูดถึงหน้าบ้านเราเลยนะ
นั่นนะสิว่าแต่อยู่ไหนเนี่ยโหเราขับมาครึ่งเมืองแล้วนะชายเกิล
รถคันนั้นทำไมไปไวจังเลยอะ
นั่นนะสินี่ขนาด drift แล้วเนี่ยวาย
รถอย่าเพิ่งพังนะ
นั่นนะสิชายเกิลโอ้ ยเบรกแป๊บไปทางไหนดีชายเกิลฉันจนปัญญาแล้วเนี่ย
ไปทางขวาละกัน
ทางขวาเอ้ย
อุ้ยกี้เธอเห็นอะไรแวบๆบันนี่ข้างหลัง
ไปดูที่ตัวอะไรเฮ้ยเหมือน cartoon dog เลยอะชายเกิล
เหมือนเลยอะ
เอ๊ะว่าแต่อยู่ๆมันก็หล่นมาจากฟ้าท้องฟ้าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วมันหล่นมาได้ยังไงนี่
ว่าแต่เมื่อกี้เธอได้ยินเขาประกาศไว้ว่ายังไงหรอ
หมาปีศาจ
อย่าบอกนะว่าตัวนี้แต่ว่าเฮ้ยบันนี่มันไม่เหมือน cartoon dog ที่เราเคยรู้จักเลยอะ
ใช่มันไม่เหมือน cartoon dog เลยอะชายเกิลฉันว่ามันไม่ใช่หมาปีศาจหรอกไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างกับหุ่นยนต์ด็อกเด็กด็อกเด็กเลยอะ
เอ้ยใช่อุ้ย
วายโอ้มาเตะชายเกิลว่ะโอ้โหมันยิงบัน้นี่ด้วยกูเชื่อเลยว่าเป็นหมาปีศาจชายเกิลรีบตื่นขึ้นมาแล้ววิ่งหนีกันดีกว่าไอ้ชายเกิล
เอ ย เฮ้ยชายเกิลขอหนีก่อนละกันโอ้ยบันนี่มันทำอะไรชายเกิลก็ไม่รู้ลอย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 โอ้ย
โอ้ชายเกิล โอ้ชายเกิลชายเกิลลอยชายเกิลลอย ยังไงไหวเปล่าชายเกิล
เดี๋ยวชายเกิลจะไปหาชายเกิลหลุดไปอยู่ที่ไหนเลยเนี่ย
เดี๋ยวฉันขับรถไปรับชายเกิลชายเกิลแอบไว้หาที่แอบเลยชายเกิล
บันนี่ชายเกิลอยู่ร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยฉันอยู่แถวหน้าโรงพยาบาล
เฮ้ยชายเกิลอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่
จริงป่ะเนี่ยเอ๊ะว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ย
ว้ายอุ้ย
ว้ายชายเกิลมันเซอร์ไพรส์เธออีกแล้ว
อยู่ดีๆมันก็โผล่มาบันนี่
บันนี่มาแล้วชายเกิลบันนี่มาช่วยแล้วว้า ชายเกิล
ว่าไงบันนี่
เธอเห็นมันบ้างหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยนะ
ฉันว่าไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นสุนัขคล้ายๆกับ cartoon dog เนี่ยต้องเป็นแผนของด็อกเตอร์อีกแล้วแน่เลย
ฉันว่าเสียงที่ประกาศนั้นต้องเป็นคนส่งด็อกเตอร์มันแน่เลยอะ
ชัวร์เลยฉันว่าต้องเป็นของด็อกเตอร์แน่เลยได้การละคราวนี้ชายเกิลเอาอาวุธมาหรือเปล่า
เอามาสิเดี๋ยวนี้ฉันพกติดตัวไว้เลย
อย่างนี้เราต้องตระเวนหามันนะไม่งั้นเนี่ยฉันรู้แผนการของด็อกเตอร์ดีเขาอยากจะครองเมืองนี้แต่ว่ามีเราเนี่ยคอยขัดขวางแผนการเขาอยู่เขาก็เลยมาประกาศศึกกับเราแน่นอน
ใช่
ว่าแต่หมาปีศาจเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหนร่างปกติตัวเล็กนิดเดียวบันนี่ไม่กลัวหรอก <laughs>
เราต้องรีบจัดการมันแล้วแหละก่อนที่มันจะเฮ้ยบันนี่
เฮ้ย โอ้ยนี่มันไม่ใช่ร่างธรรมดาแล้วชายเกิล
มันมีไฟด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห ร่างซุปเปอร์ไซย่านี่นา
เฮ้ยโอ
โอ้ ยบันนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
้ ก็ใช้พลังจิตได้อะบันนี่
โอ้โหปวดหัวไปหมดเลยชายเกิลว่าแต่ชายเกิลเธอจะฟื้นได้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันเห็นมันวิ่งไปแถบโอ้ยเฮ้ยบันนี่
โอ้โหมันโหดมากเลยอะชายเกิลมันโหดมากเลยชายเกิลถ้าเราอยู่ในระดับเดียวกับมันเนี่ยเราน่าจะเป็นเป้านิ่งให้มันแน่นอน
ฉันว่าเราควรอยู่ข้างบนเนี้ยแหละเพื่อจะได้มองมันเห็นชัดๆเลยอะ
ดีมากชายเกิลช่วยสอดส่องด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้เราจะได้จัดการมันได้
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้
เฮ้ย โอ้โห ชายเกิลเดี๋ยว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 ช่วยบันนี่ก่อนช่วยบันนี่ก่อนช่วยบันนี่ก่อน
เฮ้ย ฮะ เอ้า บันนี่เธอโดนอะไรอ่ะมันปล่อยพลัง้จิตใส่เธอเหรอ
โอ ย ใช่มันปล่อยพลังใส่บันนี่อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันชุบชีวิตเธอเองอ่ะฉันเรียกเธอแล้วตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็วอุ้ยฉันทำ
โอ้โห โอเคมาแล้วอ้าวแล้วทำไมบันนี่มาโผล่ตรงนี้ชายเกิล
เอาเธอไปอยู่ข้างล่างแล้วเหรอบันนี
ใช่
่
อุ้ย
ระวังตัวด้วย
มันติดประตูชายเกิลมันติดประตูชายเกิล ชายเกิลกระโดดลงมา
โอ้ยไหนอะโอ้ย
ว้ายนั่นไงมันตบชายเกิลเลยมันไม่ติดประตู
โอ้ย โอ้ยบันนี่เธอหลอกฉันปะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราลองจัดการมันมาอีกรอบโอ้ยเมื่อกี้ตรงนั้นมันอยู่ต่ำไปอะชายเกิล
เธอยังโดนมันจัดการได้อยู่เลยอะเมื่อกี้
นั่นนะสิอุ้ยมันมาอีกแล้ว
อุ้ยมันมาอีกแล้วอุ้ย
อุ้ย มันจัดการเราไม่ได้รอบนี้เจ้าหมาปีศาจ นี่แน่เจอบันนี่หน่อยเป็นไงล่ะ <laughs> มันไม่เป็นไรเลย
ฉันว่ามันคงเป็นพลังแบบเดียวกับที่มันมีแน่เลยอะที่เธอปล่อยอะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นชายเกิลเพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติในหมู่บ้านเซาไซซิตี้ของเราบันนี่จะทำการไป
เว้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิให้บันนี่จัดการก่อนบันนี่จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งฮึบ
เธอจัดการมันด่วนเลยจะทำอะไรก็ทำเลยบันนี่
ได้เลยงั้นรอปืนนี้ไปก่อนมันไม่เห็นนะชายเกิลเนาะ
มันไม่เห็นไม่เห็น
ชายเกิลหมอบไว้นะนี่แน่ยังไงตายไหมสักนัดหนึ่งนี่แน่ยังไง
บันนี่ฉันว่าจะมีแต่ฉันนี่แหละที่จะไม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว
โอ้โหถ้าอย่างนั้นแผนสุดท้ายบันนี่เรามาตายไปพร้อมกันเลยเจ้าสุนัขนี่แน
เฮ้ยรอบนี้ฉันว่าต้อ่งได้ผล
ว้าวมันหายไปจริงด้วยเย
เย่เย่เย้
ชายเกิลเจอกั่นที่โรงพยาบาลนะจ๊ะบ๊ายบาย
บายบาย